สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันศุกร์นะครับยังมีฟุตบอลเนชั่นลีกลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับวันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่เป็นเกมระหว่างเบลารุสเจอกับสโลวาเกียนะครับเบลารุสนั้นผลงานช่วงนี้ถือว่าอุ่นเครื่องทำงานดีเลยนะครับพวกเขาชนะมาสามเกมติดนะครับชนะจอร์แดน หนึ่งศูนย์ ชนะอินเดีย สามศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดก็บุกไปเฉือนบาเรน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับไม่มีลุสลันลิซาโควิดนะครับแล้วก็มักซิมสกาวิชนะครับ สองผู้เล่นตัวหลักที่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้นะครับวันนี้ใช้อังเดโซโลเวนะครับกับปาวาลเซตโคนะครับเป็นคู่หัวหอกนะครับส่วนสโลวาเกียนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาแพ้เกมเดียวนะครับคือเกมที่ไปเยือนนอร์เวย์แล้วก็แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับเกมนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านเอาชนะฟินแลนด์ไปได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้สโลวาเกียนะครับแนวรุกเป็นวลาดิเมียร์ไว้นะครับยืนเป็นหน้าตัวเป้านะครับแดนกลางก็จะมีพวกองเดดูด้า อันเบิร์ตลุตนักนะครับเป็นตัวทีเด็ดนะครับดูจากชื่อชั้นกระดูกบอลต้องบอกว่าสโลวาเกียนั้นดูดีกว่าพอสมควรนะครับแม้ว่าวันนี้จะมาเยือนก็ตามนะครับแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเบียดเอาชนะเบลารุสได้สำเร็จนะครับขออภัยนะครับคู่นี้เล่นกันในสนามกลางนะครับดังนั้นน่าเชียร์สโลวาเกียนะครับเชื่อว่าสโลวาเกียน่าจะใส่ทีมเวิร์กแล้วก็ในรุกที่เฉียบคมกว่านะครับบุกมา เอาชนะเบลารุสได้สำเร็จเชียร์สโลวาเกียไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ